โอมนะโมพุทธายะ ยะอะสะสุมังจาปาดะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุดอยคำหรือวัดหลวงพ่อทันใจจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดนี้คือวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ สร้างขึ้นในรัชสมัยพญากือนา กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรล้านนา เป็นวัดที่โด่งดังมากๆทางด้านสถาปัตยกรรม ศิลปะ เชียงแสน มีเจดีย์พระธาตุ ที่สำคัญคนที่ศรัทธามานิยมไหว้หลวงพ่อทันใจ เพราะให้ความสมหวังได้ดั่งใจมานักต่อนัก วัดในทางภาคเหนือ เขาจะนิยมสร้างพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจกัน ซึ่งพระพุทธรูปนี้ใช้เวลาในการสร้างเพียง 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง นั่นก็คือรวดเร็วมากๆ เลยเป็นที่มาของคำว่าทันใจ ซึ่งในการสร้างให้ได้สำเร็จในแต่ละหลาย ๆ ครั้ง คนก็เชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ มหัศจรรย์ ที่ทำให้พิธีกรรมผ่านไปได้อย่างราบรื่นภายใน 24 ชั่วโมง โดยไม่มีอุปสรรคใด ๆ ทำให้หลายคนเชื่อว่าอานิสงส์ในการสักการะหลวงพ่อทันใจ จะทำให้เราได้รับความสำเร็จได้ดั่งใจและปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง องค์หลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ คนจะแวะเวียนเข้ามาในปริมาณมาก เนื่องจากเป็นความหวังทางใจในทุกๆเรื่องที่ประชาชนมักขอให้สมหวัง โดยจะเด่นในเรื่องของโชคลาภทันใจ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนหวยออกคนนิยมมาไหว้เป็นจำนวนมาก เพื่อขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด นอกจากนี้ก็ยังนิยมขอในเรื่องงาน ความสำเร็จในชีวิต และทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บให้หายสมดังทันใจ